นมเป็นไงอีหลี เอาจบ นมเป็นไงอีหลี แต่หากว่าเป็นนมอยู่ที่ ตรง กับเอิกเล่าถวายแต่ว่าเนี่ยนมมีแต่ขวดละลิตร ละขวดจะ2 ลิตร มื้อนี้ ญาติธรรมเบิ่นมาน้ำกัน เป็นน้องสาวเจ้าคณะอำเภอหนองหาน ดร.มหาคำพาน บ่ถวายกับหลวงพ่อพระครูอภิบาลขอถวายพระอาจารย์สุพจน์ในของพระครูหลายแล้ว อาตมาก็เลยช่วงมือบ่ายๆนมเพิ่นถวายอาจารย์สุพจน์ อย่าลูกน้องอาตมาสินะโอ้ท่านบอกให้ดูดกันให้บ่ายไปทอดลมอยู่ ได้ยินเขาเบา พอได้ดูดบ่ายซื้อก็มีแห้ง อาตมาก็เลยขอบ่ายนมเพิ่น บ่ายนมที่เพิ่นมาถวายว่าเป็นนมจากเอิกเพิ่นได้ ไปเข้าใจผิดเนี่ย ไปบ่ายนมในเสมอเขาเจ้าสิตีนอยู่เอิกเลย อันนมอยู่ในเอิกเขาเจ้าหันขั้นผู้อื่นบ่ายเขาเจ้าเครียด เข้าใจบ่ ปรับหมายใส่โทษนะว่าขั้นปรับบ่ายนี่พิษแห้ง แห้งรุนแรงซ้ำ ขั้นผัวบ่ายนอนซื้อ นอนให้บ่ายซื้อ ฮะ บ่นอนให้บ่ายเฮ็ดจังได๋ซั่น
ยกขึ้นบ่ ยกขึ้นให้บาย
บอกบ่ได้บอกบ่ได้ต้องรับ แม่ออกมันโคตรแต่ว่ามันความลับบอกบ่ได้ อันนั้นมันต้องฮู้กันสองคนเนาะ ฮู้กันสองคน สิเฮ็ดจังไดกันก็แล้ว แต่ว่าโบราณเพิ่นสอนไว้อาตมาก็ได้จื้อได้ไปเรียนคำโบราณ เป็นผัวเมียกันนี่มุดน้ำอย่าได้เฮ็ดก้นฟู่ จกหูอย่าได้เฮ็ดแขนสั่นผัวเมียกันอย่าเครียดง่าย ยามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนเด้อนางเด้อ ได้สามคำแล้วจึงซ้อนคำข้าวก่อนลง ซุมื้อนี่กินข้าวก่อนผัวเบิด กระโพดกระโพด ลืมคำโบราณ บัดนี้ว่าจังซี่ ยามนอนนั่น ให้ผัวแพงนอนก่อน ยามเจ้านอนแนบซ้อน หัวเจ้าให้ต่ำลง ว้ายผู้ใดสิไปหูนะจักหัวไปสิต่ำสิสูงเลย
แต่หัวเมียน่ะสูงกว่าหัวผัวซุมื้อนี้
พอมีแต่หัวเมียสูงกว่าหัวผัว เจ้าก็จะสุเปิดเผยความจริง ไอ้ธรรมาหูละ ลำบากใจ มานี่เพิ่นว่า ย่ามวันศีลเจ้าอย่าละเด้อนางเด้อ วันพระเจ้าอย่าไล่ ให้เจ้าเก็บดอกไม้ บูชาไทยแห่งผัว ให้เก็บดอกไม้ไปคารวะ ขั้นคารวะหันเอาดอกไม้ไปวางใส่ทั้งตีนผัว และกระยกตีนผัวใส่หัวเจ้าของ นั่นคือโบราณสอนไว้ให้มียิ่งเหตุมียิ่งทำ เทมันกลับสารพัดออกโตกลับเบิด โบราณสอนไว้ว่าให้ยกตีนผัวใส่หัวเจ้าของ สมัยนี้มีแต่ยกตีนเจ้าของใส่หัวผัว แม่นอยู่ติปู ที่บ่แม่นอยู่บ่ มีแต่ยกตีนเจ้าของใส่หัวผัว แต่ก็เป็นบางคนบอกว่าก็บ่ได้เป็นเบิดทุกคน ผู้ขานี่ นับถือแม่ยิ่ง เพราะว่าเป็นเพศแม่ อาตมานี่ฮักแม่เหลือที่สุด เครียดก็เครียดแทนแม่ แม่น่ะมีคุณ อยู่ท้องเพิ่น9 เดือน 10 เดือน ขั้นแม่นคิดค่าโรงแรมนี่คืนละ250 บาท โรงแรมบ่แม่นขนาดบ่แม่นขนาดกลางบ่แม่นโรงแรม5 ดาวเนี่ย โรงแรมขั้นพื้นฐานรีสอร์ท รีเสิร์ชที่ยังมื้อนี้คืนละ250 บาทต่อคนต่อคืน ขั้นโรงแรม5 ดาวก็คืนละเป็นหมื่น ต่อคืน ละขั้นแม่คิดบัญชีนอนอยู่ในท้องแม่9 เดือน จักสิเป็นจักหมื่น อาตมามาคืนเบิ่งแล้ว บาดเทื่อตัดคุณความดีให้แม่ คุณแม่มี12คุณพ่อมี21โอ้ย ผู้ขาเป็นว่าคนสอนไม่ตนแม่ละ ผู้ชายรถ บ่ได้อุ้มท้องคล้องคัน เมื่อเมียออกโลก เมียสิเป็นสิตาย ผัวยังโทรศัพท์ไปชวนหมู่มากินเหล้าอยู่ มาเมียเขาออกลูกมากินเหล้ามาฉลอง ผู้สิตายแล้วแม่เมียพุ่น ผัวดีใจไปเอิ้นหมู่มากินเหล้ากินเบียร์ เมียเขาออกลูก พุ่นเมียออกนางอยู่ข้างหลังผู้ชายก็มีแนวอย่าง บัดนี้อาตมาสิเว้าความยากของผู้ชายให้ฟัง เมียสิออกลูกนี่ผู้ชายบ่มีหม่องสินั่งบ่มีหม่องสิอยู่ยืนก็ยืนได้ผู้เดียวนั่งก็นั่งได้ผู้เดียว นอนก็นอนได้ผู้เดียวโอ้อาภัพใจ เมียเก็บท้องผัวเก็บใจ เมียเบ่งลูกผัวเบ่งลม เบ่งอยู่อัด อัดอยู่ ขั้นสิไปนั่งข้างหัวขั้นใดก็ย่านเมียออกลูกข้า ขั้นสิไปนั่งตามประตูก็ย่านเมียออกลูกข้าข้าหยังแล้วแต่สิขึ้นเอา ขั้นสิไปนั่งหูหน้าต่าง ก็ย่านเมียออกลูกข้าผัวก็อยู่บ่ได้เมียเบ่งลูกผัวเบ่งลม พอเมียเบ่งลูกออกมุมท้องลูกไห้กะแว กะแวผู้ชายได้ยินลูกไห้ว่าจังไง แล้วมันทั่วเลยพ่อจะเป็นผู้ลำบากหลาย อย่าไปว่าผู้ชายบ่เฮ็ดอีหยัง แม่นบ่ตู่เมียออกลูกบ่มีหม่องที่อยู่คือกันแม่นบ่ ยางพ้นอยู่เพราะป่านนี้ นี่แหละความลำบากของผู้ชายให้เข้าใจไว้นี้ บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ให้พวกเจ้ามีทุกข์มีร้อน คันเมียตั้งท้องนั่นอยากกินไข่มดแดงอยู่เทิงปลายบักว่าพุ่นก็ขึ้นเย่มดแดงกัดเอาเกือบตายนั่นคือความทุกข์ของผู้ชาย เมียอยากกินหมากข้อเมียอยากกินหมากม่วง สูงปานใดก็ขึ้น บาดเมียออกลูกมาอยู่ค่ำแล้ว ปลาคอข้างไล่ก็กินบ่ได้กินได้แต่ปลาคอข้างขาว น้องใดปลาคอยขั้นหลายๆนั่นมีปลาคอข้างขาวผู้ชายก็ลงย่อมให้บักหอยขั้นกัดย่อมให้บักหอยขั้นกิน มานอนยามกลางคืนหยางอยู่จนเลือดย่อยเลือดยัง บ่ธรรมดา ผู้ชายก็สุดยอดแห่งความลำบากคือกัน แม้แต่เมีย เอาฟ้าตีนแทกหน้าให้ ผัวก็เฉย พอโต้ตอบเลยโอ้ยบักหาฟ้าตีนเลยก็เฉย พวกเจ้ายังสิว่าข้าเจ้าบ่ลำบาก นาข้าเจ้าก็ย่อมเป็นฟ้าตีนให้พวกเจ้า นาข้าเจ้าก็ย่อมเป็นส้นตีนให้พวกเจ้า ข้าเจ้าก็เฉย ข้าเจ้าก็อดก็ทนได้ มักนาหัวเข่ามักนาหน้าแข้งมักนาโกขามักนามองอื่นบ่เว้าว่าสิเว้าเว้านาในปานนั้น จักมักนาหยังพระบ่กล้าเว้า ผู้ชายกระทน ก่อนจะมาสิบ่สึกออกไปเป็นโยมเนี่ยครับย้อนย่านเขาเปลี่ยนหน้าให้ อันผู้ชายซุ่มบ่บวชซุ่มบวชแล้วสึกนี่คือเขาเปลี่ยนหน้าให้เบิด อันนี้แม่นแม่ยิ่งผู้ยี่ผู้ย่ำกับผู้ชาย บาดนี้ขั้นผู้ชายผู้ยี่ผู้ย่ำกับแม่ยิ่ง แต่แต่งกันใหม่ๆนี่ไปใส่ ก็ชวนไปนำ ยางน้ำทางเอาแขนสอบไปเกาะแขนเนี่ย บาดเก้าไปเก้ามาละซ่อนมอเตอร์ไซค์มันก็จะตีทำลง แขนเคยเกาะเคยเกี่ยวมันก็บ่ให้เกาะเกาะปั๊บมันก็ซีดออกมันลำคาญ ได้กันใหม่ๆนี่ย่างไปน้ำท่าเอาแขนเกาะกันเอง หมาแลนมาใส่นี่เต้นเตะหมา ย่านหมากัดเมีย บัดเก่ามาแล้ว หมาแลนมาใส่ ถีบเมียใส่หมา เอากันแม่ไม่สามทางกระจูงแขนกัน ขั้นเก่าไปแล้วพวกเจ้าอย่าประมาทอย่าไปเขาจูงแขนสามทาง โลดแรงมากเขาสุกใส่รถ ตายเมื่อเรา ฮะ มีแต่หมวดฉันนี่แหละสิสุขหัว ตั้งแต่มันบ่ตายตั้งแต่บ่สุขก็ยังสิเอาไปเผาอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เพลงที่ฮอตที่ฮิตที่แม่ยิ่งร้องดีที่สุดก็คือเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา โอ้ยปานว่ามันหาไง ใส่เกือบขาดชิปกูกับมันได้เด้อผัว ฮะ หาไง โอ้ยจะไหนก็สิหาง่ายแต่มีกลวิธีวิรยุทธ์จังไหน มีกลยุทธ์จังไหน
เราของดีจากกูนี่แล้ว
โอ้หามาตาเลยจ้า เรียนรู้ท่านหามาตาไปใส่อยู่ตรงนี้เหลือ แม่อ้อยเมื่อพ่ออ้วนจะเห็นว่าพ่ออ้วนเอาหลวงพ่อศิลามันเหลืออยู่11องค์ แม่อ้อยบ้านเอาหลอดได้แล้วบ่ที่ใส่ ได้แล้วยัง แม่อ้อยแม่อ้อย